กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนเกม Mobile Legends ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ANTako Yaki นะครับ แมตช์นี้เราก็มาเบเนเหมือนเดิมนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ทีมเราตอนนี้เกิดปัญหาคือไม่มีแท้งนะครับผม ตำแหน่ง roam ของเราก็เป็นนักเวทนะ เล่นยากแน่นอนครับผม แถมเว็กซาน่าก็มาออกจากเกมด้วยนะครับ แต่ยังไงผมก็จะฝืนเล่นนะครับผม
Manners? There's no place for manners in
เขาไม่ออกจากป่านะ อย่าคิดว่าจะเล่นกับเบเน่ได้ง่ายๆนะครับผม
Am I a demon hunter or a justiciar?
ฮีโร่ยืนตี กับ ฮีโร่ combo ไม่เหมือนกันนะ
Neither. Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
ใช้มาตะเลยนะครับ เรายังไม่สนใจนะครับ ดันป้อมอย่างเดียวครับผม ต้นเกมหาตังค์และหาเลเวลก่อนนะครับ
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
ยังไงก็เอาผมไม่ได้แน่นอนนะ เข้ามา2นะครับผม ถอยออกไปนะ
The darkness never
ออโรล่า ไม่งั้นโดนนะครับผม กล้าเล่นผมเหรอ ผมก็กล้าเข้าให้นะ ถ้ากล้าเล่นผมน่ะ ผมหมด skill 2ไปแล้วนะครับผม เล่นยากแล้วนะ ตอนนี้ผม เอ้า ยังแลกคิวได้นะครับผม
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
กลับบ้านนะครับผม ผมจะให้ออโรราเป็นตัวยืนเลนให้ผมนะ ผมต้องทำเกมให้ ทีมนะครับผม
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
เพราะว่าผมมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงกว่า ทุกคนในทีมนะ
Let's dance with blades!
เอ้าออโรราทำไมไม่ดูป้อมครับผม รับเลยนะครับผม skill ของนาน่า
Kings of the Moniyan Empire.
เข้าไม่ได้นะ ผมต้องรอก่อนนะครับผม นาน่าเขาไม่ ออกห่างจากป้อมนะ ถือว่าเขาเล่นระวังตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับผม
Am I a demon hunter or a justiciar? Ha. Neither. To the ones who live on the edge.
ผมเจอนะ ถอยออกไปครับผม เล่นผมยังไงก็ไม่ได้นะครับ ผมจะรอเข้าอีกรอบนึงนะครับ
The darkness gathers
ถ้าเขา มาชนคลิปเมื่อไหร่ผมเข้าแน่นอนครับผม
as the light of day.
ออโรราไม่ชาร์จ skill เหรอครับ
Let's dance with blades!
ไม่โดนนะครับ ถอยออกไปเลยนะ ไม่เข้าครับผม เข้าไปเสี่ยงครับ ถอยออกมาครับ
The darkness gathers
เขาวิ่งตามผมแน่นอนครับ
as the light of day fades.
แต่ผมไม่เข้านะ จุกตัดเลือดไปเรื่อยๆนะครับผม
Every new day is worth celebrating in this cursed land. To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
เพื่อนในทีมผมแจ้งออกมาว่าปิงนะครับเมื่อกี้ ผมจะถอยขึ้นไปเติมเพื่อนนะ โถ เต่าเล็กเนี่ยเปิดแมปนะครับผม เขาเจอผมแล้วนะ
Let's dance with blades!
โดน3ครับ แลกมา1ตัวนะครับ ลงไป defense ป้อมล่างนะครับผม
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty. Am I a demon hunter or a justiciar?
ไปช่วยเพื่อนนะครับผม
Every new day is worth celebrating
ผมโดน skill นาน่านะ
land.
ต้องรอให้ทีมเขาเดินกันเป็นเส้นตรงก่อนนะครับผม โอ้โหไม่ได้คินนะครับผม ผมน่าจะ skill 2ไปว่ะ พลาดนะครับ เสีย3ตัวเลยนะครับผมเมื่อกี้ ถือว่าดันผิดพลาดนะครับ เราข้ามมาดูฝั่งของป้อมล่างกันดีกว่านะครับผม เขาไม่ดันต่อนะแสดงว่าเขาขึ้นไป defense นะครับผม
One day, the flowers will bloom again in the barren lands.
ป้อมทางฝั่ง offlane แตกก่อนนะครับผม
Manners?
นี่ก็ คือ
There's no place for manners in battle.
แสดงออกมาได้เลยนะครับว่าออโรรา offlane ยากครับ ถามว่า offlane ได้ไหม offlane ได้นะครับผม สำหรับ rank ที่ไม่สูงสักเท่าไหร่
Let's dance with blades!
ชนป้อมอีกแล้วครับ ผมถอยออกเลยนะ ผมไม่มี skill แล้ว เข้าไปก็มีแต่เสียกับเสียนะครับผม เราเลือกที่จะดันป้อมดีกว่านะ
The darkness. Let's dance with blades!
หาย2ตัวครับผม
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty. The darkness gathers as the light of day fades.
ขอแจ๊ะเลือดหน่อย
To the ones who live on the edge. Let's dance with Manners? There's no place for manners in battle.
หายไป1ตัวนะครับ ไม่ตามครับ
Am I a demon hunter or a justiciar? Ha!
เขาเอาฟ้ามาดันป้อมนะครับ
Let's dance with blades!
เข้าอันติไม่ได้ครับผม
Let's dance with blades!
โอ้เสียดายจังครับผมไม่ได้ ป้อม
No day is worth celebrating in this cursed land.
ไม่เป็นไร ครับ
Let's dance with blades! One day, the flowers will bloom again in the barren land. Am I a demon hunter or a justiciar?
นาน่าหมด skill อมตะนะครับตอนนี้
To the ones who live on the edge. The darkness gathers as the light of day fades.
เอาไหมเพื่อนๆผมจะเข้าให้
Let's dance with blades!
ได้มา1ตัวนะครับ ได้มา2ตัวครับผม
Kings of the
โดนคินยิง เกือบหายครับผมก็
Every new day is worth
ผมต้องหาที่เพิ่มเลือดนะครับ เลือดแค่นี้เล่นไม่ได้นะ ถึงไอเทมเราจะนำก็
Manners.
ลงไปนอนได้นะครับผม อย่าประมาทนะ
One day, the flowers will bloom again in the barren land.
แล้วตอนนี้คือจบแล้วนะครับผม
The darkness gathers as the light of day fades. Let's dance with blades!
นาหายครับผม ต้องรอคลิปมาชนก่อนนะครับผม ลอดเข้าเลยนะครับ จบครับผม เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปนี้ผมช่วงหลังๆมาผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ คือผมต้องใช้สมาธินะครับผมขอโทษขออภัยไว้ด้วย เอาละเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีข้อติชมอะไรในการเล่นของผมก็ คอมเมนต์มาในใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แอนทาโกยากิไว้ด้วยนะ ไปละไว้ แมตช์ต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะครับผม เย้ MVP ได้
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.